ไปไหนครับเนี่ย
ผมเป็น introvert คนเยอะๆแล้วผมไม่สบายใจ ขอตัวก่อนนะครับ
ไม่ทะเลาะวิวาทกันก่อนเหรอครับ
ไม่สะดวกจริงๆครับ
รบกวนพี่สักฝุ่นหนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่นานเลย
ผมต้องรีบกลับบ้านครับพี่ ผมมีธุระจริงๆ
มานพ ไปเอาเบาะมา
ผมต้องไปล้างจานให้แม่ ได้ครับเพื่อนครับ
อ่ะเรียนเชิญนะเดี๋ยวก่อนหลังแป๊บเดียวใช้เวลาไม่นานนะครับลงไปนอน
ผมไม่สะดวกจริงครับพี่ ผมขอกลับบ้านได้ไหมพี่
แป๊บเดียว
แต่ผมต้องไปเก็บผ้า
ไม่เป็นไร
น้องคะเขาบอกว่าน้องเบิกประกันไม่ได้นะ
ทำไมไม่ได้
เขาบอกว่าน้องอะสมัครใจทะเลาะวิวาท
แต่ผมไม่ได้สมัครใจ
ถ้าอย่างนั้นลองปรึกษาคปภ.ไหม
คปภ.คือใคร
คปภ.นั้นคือหน่วยงานที่กำกับดูแลด้านประกันภัยคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของคนไทยผู้ทำประกันภัยให้ได้ความเป็นธรรม ถ้าคุณขอเคลมประกันยามเมื่อเกิดเหตุร้ายและทางบริษัทอ้างข้อบังคับไม่ยอมจ่ายโทร 1186 คปภ. ฮอตไลน์โทร 1186 คปภ.ช่วยได้
น้องสมัครใจทะเลาะวิวาทหรือเปล่า
ไม่ผมโดนกระทืบครับ
เป็นการโดนทำร้าย
แล้วผมจะเบิกได้ไหมครับ
ก็น่าจะเบิกได้นะแต่เลิกพ่นกำแพงด้วยนะครับน้องชาย
เย่
สนับสนุนให้คนไทยทำประกันเอาถ้าที่จำเป็นเผื่อเหตุไม่คาดฝันเช่นรถชนจำนองบ้านมาซ่อมรถไม่ดีมั้งซึ่งคปภ.ดูแลทุกด้านไม่ใช่แค่รถยนต์เท่านั้นปรึกษาได้ทั้งประกันสุขภาพคุณประกันชีวิตควบลงทุนประกันเรื่องบ้านประกันสัตว์เลี้ยงประกันการเดินทางประกันรถทุกอย่างประกันอุบัติเหตุ
อยากได้ข้อมูลอัปเดตเรื่องประกัน ลองไปติดตามคปภ.เขาดูนะ มีหลายช่องทางเลย Facebook TikTok ก็ OIC Thailand YouTube Instagram ก็ oic.thailand Twitter หรือ X OIC_Thailand และเว็บไซต์ www.oic.or.th นะจ๊ะ